เนาะค่ะเนาะคุณพี่บ้านสวนก็ โอ้ไปไกลแล้วโอ้ย <laughs> แม่นบ่ ไปไกลแล้วสีแดงโอ้ <laughs> เพิ่นว่าผู้ใดเพิ่นอันนี้เพิ่นบ่ให้บ่ได้เก็บเวลาเนาะค่ะเนาะกะ ลงคลิปไปเรื่อยๆเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะท้องปอนกะทายกันนะคะส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะอ่าเลี้ยวเบื้องหน้ายายท้องปอนลงนี่ละอ่ะเป็นหูจังแป้งที่ขึ้นมาก็เลยเอามือลูบเนาะค่ะค่ะ ก่อนเปลี่ยนระบบใหม่ <laughs> อย่างไรปสี่ทับเก้า <laughs> เออเพิ่นว่าบ่ได้บ้านในกันนั่งสันนั่งเงาเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเฮาพอกัน เอาเพิ่นอันนี้ไอเพิ่นดันมาให้พอกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆนะ สวัสดีค่ะคุณยายกร สวัสดีค่ะคุณยายปอนเนาะค่ะเนาะสวัสดียินดีต้อนรับค่ะคุณยายกรเนาะค่ะใจดวงที่หนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่บ้านสวนสุดใจนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณสมานแห้วไทยสงฆ์ค่ะคุณอย่างเนาะค่ะคุณปีบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า ต้องปอนคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้คือกันมัดทั้งสี่ช่องเนาะค่ะเนาะ <coughs> แต่ว่าเป็นหยังค่ะเพราะว่าเขากับว่าใครได้ไป เปิดแนวสันย่ำสะดวกท้องปอนก็เลยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะคือช่วงนี้เนาะค่ะช่วงเที่ยงช่วงเวลาพักเนาะค่ะ ก็เลยได้ขึ้นไป เดี๋ยวนี้ก็ ถ้าเฮ็ดมากกับประมาณได้ปีกว่าแล้วเนาะค่ะ <laughs> บ่อยากบอกเนาะค่ะยายต้องปอนก็ได้ <coughs> มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะอายายท้องปอนก็ขึ้นมา ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเจ้าของเนาะค่ะ ให้ช่องยายเนาะค่ะบ่โดนเนาะค่ะแล้วนี่ก็เหลืออีกเก้านาทีเนาะค่ะเนาะเอาเพื่อนๆเนาะค่ะบ่รบกวนโดนเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาเปิดยืนยันตัวตนได้สามสิบนาทีถ้าเพื่อนๆยังเข้ามาทักทายกันกะเออก็เลทไปเนาะค่ะเนาะเลทไป บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่าน เอ ไอ สวัสดีค่ะท่านระบบ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวทุกคนนะคะ สวัสดี <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณล่วงหน้าแล้วค่ะเนาะขอบคุณล่วงหน้าแล้วค่ะให้กำลังใจค่ะ ติดไปแล้วค่ะแล้วบ่มีเพื่อนเข้ามาให้ท้องปอนเองกับสิขอ <laughs> ลงไหลเด้อค่ะเด้อ ลงไหลบ่ทันได้ลงจิบให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็จักว่าสิเห็นบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อ่าท้องปอนติเลทไปอีกจักนาทีเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เห็นเพื่อนๆสวัสดีค่ะคุณยายกรสวัสดีค่ะคุณยายปอนเนาะค่ะเนาะสวัสดียินดีต้อนรับค่ะคุณยายกรเนาะค่ะก็บ่ได้ บ่ได้เปิดบ้านทุกมื้อเนาะค่ะ เมื่อใดสะดวกก็เปิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยง หกเจ็ดนาทีแล้วเนาะค่ะ ที่สิบ่มีผู้ใดเป็นมาเห็นยายทองปอนนะคะก็บ่มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะยายทองปอนก็ขึ้นมา ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเจ้าของเนาะค่ะ ให้ช่องยายเนาะค่ะเนาะ ขอปิดบ้านเนาะค่ะขอปิดบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่มีมาเนาะค่ะทองปอนก็สิขอปิดบ้านเนาะค่ะขอบคุณท่านระบบนะคะท่าน เอ ไอ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนๆเข้ามาทักทาย <coughs> ห้องยายทองปอนเนาะค่ะเนาะช่องยายทองปอน หรือว่าจังไดเนาะท่านระบบ ท่าน เอ ไอ เนาะค่ะเนาะ เปิดค่ะการมองเห็นให้ยายทองปอนนี่ได้จ้าเด้อนี่ก็บ่ได้เปิดบ้านโดนกะโดนโดนจังเปิดเนาะค่ะเปิดมาอยู่สองสามมือประมาณนี้แล้วค่ะเนาะเออเว้าก็บ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะน้ำเพิ่นไหลลงมา ยายทองปอนก็รับเอาเนาะค่ะ ก็เลยมีน้ำอยู่ตลอด กะสิ ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมเนาะค่ะ ขอบคุณท่านที่เอายายทองปอนก็บ่ค่อยได้เปิดบ้านเนาะค่ะ ก็เพิ่งได้เปิดมาสองสามมือเลี้ยงกันนี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เปิดบ่โดนเนาะค่ะ เพิ่นว่าก็บ้านในกันนั่งสันนั่งเงาเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเฮาพอกัน เอาเป็นอันนี้ไอเป็นดันมาให้พอกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณนะคะคุณพรวิภาเนาะค่ะ กำลังรับชมอยู่เนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับด้วยค่ะเด้อเข้ามาในบ้านก็ยินดีต้อนรับด้วยค่ะ ล่มกลับทิศแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กลับทิศเลยเนาะค่ะลมแห้งเนาะลมแห้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะกลับทิศยังพี่พี่น้องอวยกลับขึ้นไปขอบคุณมากๆนะคะคุณพรวิภาเนาะค่ะ ที่มารับชมเนาะค่ะเนาะ มารับชมเป็นกำลังใจครับขอบคุณค่ะขอบคุณที่แวะมาทักทายให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อคุณนิวัฒน์เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ ยายทองปอนก็สิเป็นว่า ทักทายกันเนาะค่ะทักทายกัน กับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านทุกกำลังใจเนาะค่ะส่งอีเมจิวัดยังก่อเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะอันเพิ่นว่าบ่ให้ส่งให้กันเนาะค่ะคุณยายก่อนเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่นั้นมายายทองปอนบ่ส่งไปให้เพิ่นว่าเปิดตาไว้ให้นะคะเพิ่นนะเพิ่นว่านะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณคุณมะโยมเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณกำลัง <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะยายทองปอนก็บ่ค่อยได้เปิดบ้านเนาะค่ะ ก็เพิ่งได้เปิดมาสองสามมือเลี้ยงกันนี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เปิดบ่โดนเนาะค่ะ เพิ่นว่าก็ไปอันใดก็ย่านตะเฮ็ดบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีเพื่อนๆเข้ามา หายายทองปอนบ่เนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีก็แสดงว่า บ่มีเพื่อนๆเข้ามาบ่ฮอดปานนั้นยายทองปอนก็ ก็สิลงไลฟ์ก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็สิทักทายคุยกันไป เป็นกำลังบ่ทันได้ลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็จักว่าสิเห็นบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อ่าทองปอนสิเลทไปอีกจักนาทีเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เห็นเพื่อนๆไปอันใดก็ย้านแต่เฮ็ดบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีเพื่อนๆเข้ามา หายายทองปอนบ่เนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีก็แสดงว่า เพราะว่าเวลายายทองปอนเข้าไปบ้านก็ บ่ส่งสติกเกอร์เนาะค่ะเนาะ <laughs> ใส่อันนี้เอาเนาะค่ะเพราะว่าฝนหมด <laughs> ฝนสิเซาตกเนาะค่ะเนาะลมอวยกลับขึ้นไป ต่อไปก็สิเป็นนาเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ว่า ฝนตก ขอบคุณคุณยายก่อนนะคะที่มาทักทายให้กำลังใจเนาะค่ะ ที่เดือนหนึ่งพุ่นละเนาะค่ะเนาะออกพรรษาแล้วก็ติดบุญกฐินเรียบร้อยพุ่นละก็ คือจะเป็นเดือนพฤศจิกาเนาะค่ะเนาะจะกันไดเด้อค่ะเด้อคุณสมานเนาะค่ะคุณสมานแห้วไทยสงฆ์เนาะค่ะบ่ได้พอกันโดนแล้วเนาะค่ะอ่าเพิ่งสิเห็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามีเพื่อนขึ้นมาก็แสดงว่าเพิ่นบ่เห็นยายทองปอนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไปนะคะเปิดค่าการมองเห็นให้ทองปอนด้วยนะคะเด้อเปิดค่าการมองเห็นให้ทองปอนให้เพื่อนๆเข้ามาทักทายกำลังแรงใจให้กันนะคะขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจนะคะเด้อที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบเกี่ยวกับงานกับฟ้าวเนาะค่ะฟ้าวเรียบร้อนขึ้นเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายทองปอนเฮ็ดธุระเขาก็แล้วเนาะค่ะ ธุระหยังที่ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กรุณมาเป็นกำลัง ก็คือกันเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะไปเรื่อยๆคือกันเพราะว่าก็ยังเป็นช่องน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะก็ขอยังบ่ทันได้ลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็จักว่าสิเห็นบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อ่าทองปอนสิเลทไปอีกจักนาทีเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เห็นเพื่อนๆ เปิดแนวสั่นยามสะดวกทองปอนก็เลยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะคือช่วงนี้เนาะค่ะช่วงเที่ยงช่วงเวลาพักเนาะค่ะ ก็เลยขึ้นยายก่อนก็สวัสดีคุณสมานแห้วไทยสงเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเด้อค่ะคุณสมานก็ สวัสดีคุณสมพีนะคะเปิดค่าการมองเห็นให้ทองปอนด้วยนะคะเด้อเปิดค่าการมองเห็นให้ทองปอนให้เพื่อนๆเข้ามาทักทายกำลังแรงใจให้กันมาแล้วค่ะเนาะคุณวิภาคุณพรวิภาสวัสดีค่ะคุณพรวิภา ล่าดีเนาะค่ะเนาะให้กันและกันเนาะค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าสมาน <coughs> แห้วไทยสงฆ์เนาะค่ะเนาะก็พอกันตะโดนแล้วเนาะค่ะกับคุณสมาน อืม <coughs> บ่ได้พอกันโดนแล้วค่ะบางที่เพื่อนๆก็ยังบ่ทันได้ผ่านมาพอเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายทองปอนเปิดขึ้นเห็นเพื่อนๆขึ้นมาหน้าเปียดก็เข้าไปในบ้านเพิ่นเลยเนาะเปิดค่ะการมองเห็นเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีเพื่อนเห็น เออนางเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ จักน้อยกันเนาะค่ะเนาะสิมาทักทายเพื่อนๆได้เนาะค่ะทักทายทักทองปอนเองเนาะค่ะเนาะ เที่ยง ประมาณสามสิบนาทีเนาะค่ะ ถ้าบ้านเนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยง หกเจ็ดนาทีแล้วเนาะค่ะ ที่สิบ่มีผู้ใดเป็นมาเห็นยายทองปอนเนาะค่ะก็บอกนาเนาะค่ะ อยู่ที่บ้านหนองบัวบานตำบลหนองแคนอำเภอวารินชำราบจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คนเกินร้อยเนาะค่ะขอบคุณมากๆนะ